คือฮะคือฮะคือหายไปไหนแล้วฮะ
เออก็อันนี้ก็ ที่ผมหายไปก็เพราะเรียนออนไลน์นะครับ
เฮ้ยมึงติดเกมก็บอกมาสิ
เออ กูติดเกมไอ้สัส ก็ห่างหายไปนานๆนะฮะ ก็หนึ่งสัปดาห์รวด ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยในภายในหนึ่งสัปดาห์นี้ เอาจริงผมก็ดองคลิปไว้อยู่นะ แต่คือไม่มีโอกาสได้ลงอ่ะ พอผมจะลง ผมก็ติดเรียนออนไลน์ อะไรประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็ต้องเรียนน่ะแหละ เพราะว่าวันนี้ผมอัดวันอาทิตย์ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ย ผมไม่ได้พูดถึงเรียนออนไลน์ นะ ผมจะพูดถึง ที่อะไรดีวะ เออ กูยังไม่ได้คิดเลย แต่คลิปที่ คลิปที่ดองไว้อะ มันคือเรียนออนไลน์เว้ย คลิปที่ผมดองไว้อะ แต่ คลิปต่อไปอะ คลิปที่เรียนออนไลน์เสร็จ ก็ไม่ใช่คลิปเรียนออนไลน์ อี พี สอง นะ คลิป คลิปอะไรไม่รู้ เออ แต่ผมจะมาบอกนะครับว่าเรียนออนไลน์นั้นดีหรือไม่ หรือไม่ดี อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ อืม วันนี้ก็หันหายไปนานเลยเนาะ แล้วก็ขี้เกียจทำแอนิเมชันด้วย ผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ ได้ได้ลงคลิปเลย แล้วก็ติดเกมด้วยแหละ โอเค ก็ มาห่างหายนะ ก็ไม่รู้จะมี มีอะไรทำหรือเปล่า ก็ช่วงนี้ติดโควิดเนาะ รักษาตัวด้วยนะครับ แล้วก็มาแค่นี้แหละ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่มี มีอะไรจะพูดแล้วครับ เพราะว่าคลิป คลิปที่ผมจะพูดอะ มันก็อยู่ในเรียนออนไลน์หมดแล้ว เออ รอคลิปเรียนออนไลน์มานะครับ เรานี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอกันนะครับ ไป ปิดคลิป